สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม RuuRiZ เองนะครับผมจะมาแนะนำ deck ที่พาผมขึ้น100เมื่อวานนะครับ เล่นทั้งหมดไป 40 เกมนะครับ ชนะ 24 แพ้ 16 นะครับ win rate อยู่ที่ 60%นะครับ kill ทั้งหมดที่ได้คือ 51 นะครับผม และ deck นี้นะครับยังสามารถสู้กับ deck ทำลาย แล้วก็ deck ของ Negative ได้นะครับ นั่นก็คือ deck Tribunal นั่นเองนะครับ หรือ Living Tribunal นั่นเองนะครับเวอร์ชั่นเป็ด และจะบอกว่า deck นี้ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ เป็น deck แค่ tier 2 tier 3 นะ แต่ที่ผมเล่นก็เพราะว่าในทุนล้วนๆเลย combo deck นี้ง่ายๆนะครับ พยายามดูให้ Howard the Duck นะครับ ดู deck top deck ใบบนสุดนั่นเอง ถ้าสมมุติว่า top deck เราเป็นOnslaught หรือ Living Tribunal นะครับ หรือตุลาการสามหน้านั่นแหละ เราสามารถเล่นได้ง่ายๆครับ โดยใช้ Iron Lad ใน turn 4 นะครับ หรือเราจะไม่เล่นใน turn 4 ก็ได้ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มี Iron Lad ไม่มี Howard the Duck เลย เราจะไปเล่น Magik นะครับผมใน turn 3 หรือ turn 5 นั่นเอง แล้วเราสามารถเล่น Wave ก็ได้นะครับ ที่สามารถเปลี่ยนให้ Onslaught หรือ Living Tribunal ที่อยู่บนมือเราไปเล่นใน turn 4 นั่นเอง แล้วเราสามารถเล่น Magik ใน turn 5 ได้นะครับ หรือถ้าเราไม่มี Magik ไม่มี Wave แต่ curve มันมา 1 2 และก็ 3 นะครับ เราพยายามเล่นตัวที่ใหญ่ที่สุดให้ในบนมือเราก่อนนะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่มี Onslaught เลย ไม่มี Living Tribunal เลย เราเล่นเซล่าเลยครับ ใน turn ที่ 4 นะ เราพยายามเล่นให้เราได้ลดจี้บนมือเยอะที่สุดนะครับ แล้วเล่น combo เนี้ยนะครับ ในการเล่น Onslaught บวก Mystique บวก Mystique บวก Iron Man นะครับผม พยายามเอา Onslaught ลงเลนเซล่านะครับ เพื่อให้ได้ buff มือนะครับ buff ลดจี้บนมือให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อเอามาเล่น combo นะครับ กับ Iron Man แล้วก็ Living Tribunal นั่นเองนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนถ้าไม่มีใบไหนทดแทนกันได้นะครับ อย่าง Howard the Duck นะครับผม ถ้าเราไม่มี Howard the Duck เราสามารถใส่ 1 จี้เก่งๆ อย่าง Nebula นะครับ อย่างหมูก็ได้ครับ หมูก็ใช้ได้ ถ้าเราไม่มีลาวาน่านะครับ การ์ดอย่างไซลอบมา หรือนะครับเจนนิเฟอร์คิมก็ใส่เข้ามาแทนกันได้นะครับ ถ้าเราไม่มี Iron Lad นะครับ ผมขอแนะนำให้ใส่เป็น Omega Red หรือไม่ก็เป็น Moonstone นะครับผม เพื่อเอามาเล่นใน win con รองนะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผม ไปดูเกมกันเลยดีกว่าครับ Enchanted อีกพอเลิกเลิกไปนอนเถอะขอบคุณในการสนับสนุนให้ช่อง RuuRiZ ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
คอลมีนายทุนผู้ยิ่งใหญ่แนะนำถ้าได้โอกาสให้ลงเซราให้ไวที่สุดเท่าที่เป็นไปได้กมาจิก
คอมีนายทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด น่าจะไหวอยู่นะ ลองไปก่อนลองไปก่อน ผมขอ3หน้านี่แหละผมเพิ่งซื้อมา ขอผมได้เล่น ชนะไงไกลเท่านั้น ขอคิ้วหน่อยงับ เล่นอะไรก็แพ้ครับ เล่นเด็กอื่นไหม โอ้ผมเพิ่งซื้อ3หน้ามาดีผมขอเล่น3หน้าก่อนได้ไหมอ่ะ อย่าเพิ่งให้ผมไกลเลย อ๋อเพิ่งจัดมาโอเค ได้กำลังใจ200 บาทแล้ว200จะสถิตอยู่กับท่าน ไอเกมนี่ ไม่งเอ้ย ยังไงดี จะไม่เล่นก็ไม่ได้อะ จัดไปจงเชื่อมั่นในเด็ก Destiny Door ซีซั่นนี้ขอไม่ยัดขึ้นร้อยเอา เวฟ หมดอารมณ์เล่นแล้ว มาจิกเทิร์น5โอ้ ผมขอ3หน้าผมขอ3หน้า3หน้ามาเท่ากับสแนป โอเค
เตรียมใจไว้ให้ดี
เขาไม่ให้ผมมาจิกแล้วผมมาจิกไม่ได้ แย่แล้ว มันบังคับมาจิกเธอเนี้ยแต่มาจิกผมไปเอาหมาเข้ามาแล้วดิ ว่าแต่เป็น วินลอง
การบัลลังก์
เขาทำลายให้ว่ะ เป็ดผมอยู่ไหนนะนั่นน่ะสิ ต้องมาแล้ว กลางก็ไม่ได้เมื่อกี้หมาเรามีซูเปอร์สเกล นี่แม่ง อย่างนี้เหรออย่างนี้น่าจะได้อยู่เดี๋ยว อย่างนี้ ดีสุดคืออย่างนี้ ชนะโถ
ฉันคือ Iron Man
แค่นี้ก็ชนะแหละ
ฉันคือ Iron Man
แหลดขวา ไอ้เหี้ยได้เป็ดเตือนท้าย เขาไม่เล่นกลางเขาเล่นทานอสซ้าย
ชัยชนะ
หล่อนละทู ผู้สนับสนุนรายใหญ่เขาจัดเด็กให้ผมผมก็ต้องเล่นให้แบบเต็มที่ ใหญ่ที่สุดในยุค มาแล้วเป็ดผมมาแล้ว เป็ดผมมาแล้วจั่วได้มิทิก เขา ใส่เป็ดเหมือนไม่ใส่ ผมมีอะไรผมมีแหลด เขาเล่นอะไรอะเซริโบ3เหรอ เจอเป็ดใจ4เข้าไป อิมแพคจัดๆที่เป็นจูบิลลี่อะถ้าเราดึงจูบิลลี่ลงมาแล้วเอาจูบิลลี่ดึงอะไรลงมาอีกได้ปะ ไปดู ชิปหายแล้ว เขา ฮะ เอาแล้วจั่วใบต่อไปผมได้จูบิลลี่เขาดึง Tribunal ไป ดึงมาให้หมด เวฟ โอ้น่าเล่นยังไงก็น่าเล่นซ้ายปะ เออน่าเล่นซ้ายยังไงก็ต้องเล่นซ้าย บึ้ม
Enchantress.
เชื่อมั่นเว้ย นี่แหละที่เราเชื่อมั่น
โอ้ snap
ผมไม่รู้ว่าผมจะเจออะไร แต่ผมจะออนสลอด
เตรียมใจไว้ให้ดี
เอาไปเลยลาวาน่าเอาไปเลย ไม่เหลือแล้วในเด็กอะ แค่ผมไว้เล่น turn สุดท้ายไหม เผื่อไว้ เจอโอดินอะไรเงี้ย เราวันหน้า โอ้เดวิลไดโนเขาไป
ชัยชนะ
เรามีสเกล <laughs> ก็ดูดมาซะเลย แต่เราก็ไม่มีมือแล้วนะ
คู่ต่อสู้สนับ
เขาสแนปเลยเหรอ ไม่เขาดุจังเลยอะ เป็ดผมอยู่ไหน ผมอยากได้เป็ด
พี่มาละน้อง
โอ้พูดถึงเป็ดเป็ดก็มาจริงๆ Howard the Duck ไว้ซ้ายก็ดูดีอยู่นะ แต่ไม่เอาอ่ะ เอ๊ะหรือเล่นดีเล่นก็ได้อะ เขาเล่นหมดมือเลยเหรอ่ะ หมดมือ เขารีบ Super Skrull Wolverine Carnage เด็กอะไรอ่ะทำลายอ่ะ
พูดมาพอแล้วเพื่อน
ฝั่งตรงข้ามอารมณ์ร้อนปะครับ โอเคทำลาย กดอย่างเดียวเลยครับ เอ้ย Tribunal ขวาได้ Tribunal ขวาได้เล่นกลางล่อ enchant ครับจะดีสุด เอ้ยแต่เขาทำลายอ่ะคงไม่มีหรอก ก็มีสุดก็เนาปะ น่าจะมีสุดก็น่าจะเนานะ จูบิลี่ ได้3หน้ามาเอาละเตรียมเนาขอบคุณ และ เรื่องสเกลของเรา อุ้ย Onslaught Wave ยังไงก็ต้องเล่น wave ปะ wave turn หน้าเล่น Onslaught ขวากลางดีกว่ากลาง ไม่ใส่ Moonstone หรอครับ เนาแน่ๆ เตรียม
พูดมาพอแล้วเพื่อน
Skrull turn ท้าย deck ทำลายไม่ใส่ enchant
Snap
โฮโฮ โฮโฮ เอา
ชัยชนะ
อะไรวะ ถ้าใส่ก็ออกเกมครับ ใหญ่มากๆเฮียมือโคตรคุ้มอ่ะมือดีมาก แต่การ์ด turn หนึ่งอยู่ไหนเขารู้เขาตื่นเขาเบิกบาน อันนี้ไงก็น่า snap ปะ อันนี้มันน่า snap มากเลยนะแต่ผมเล่นไม่ได้เลยอ่ะ เขากลัว ผมมีอะไรเนี่ย ต้องมาแล้ว wave อะ wave เมมาจิกอะไรก็ได้ตอนเนี้ย เป็นฟ้าไป เราไหว อย่า อะไรก็ได้มาแล้วตอนนี้ เอสเม่ โอ้โห wave มา turn นี้ ไม่คุ้มปะเพราะว่า turn หน้าก็เล่นเซล่าอยู่ดีอะ ยังไงก็ต้องมาจูบิลลี่น่าจะดีสุด negative snap ได้และครับมี curve และ
โอ้
snap
snap
โอ้ว้าว อย่าลืมรอ enchant เขาล่ะเขา negative มันไม่มี enchant หรอก ไอรอนแมน
ฉันคือ ไอออนแมน
ผม Onslaught ได้ใช่ไหม เออถูกแล้ว Onslaught ได้ turn สุดท้ายก็ Super Skrull บวก
เตรียมใจไว้ให้ดี
เอา5 6 7ยังไงเขาก็ไอออนแมน โอ้ โอ้ ใหญ่ที่สุดในยุค negative อาจใส่ enchant ซ้ายก็ได้ ใครมันจะไปมี enchant อ่ะ เลอะเทอะ โถู ใหญ่ที่สุดในยุค ไม่
คู่ต่อสู้สนับ
เอาดีเอาดีบวก8ฟล่า ใหญ่มากใหญ่เกิน สรุปเขาลง enchant ก็ยอมเหอะถ้าเขาลง enchant ให้อะเขาลง enchant มาก็แพ้ เขาเล่นบักกอว่ะ เอาว่ะหูบักกอใหญ่
ไปหนึ่งจึงงอกกลับขึ้นมาแทนอีกสอง
ใหญ่เวอร์ ใหญ่เกินสู้ไม่ได้แล้ว อูเนาอีกต่างหากโอ้โห โอ้โห ผมสู้ไม่ได้แล้ว ผม Onslaught อีกทีนึงผมสู้ไม่ได้ ผมสู้ไม่ได้
It's clobbering time.
เอามาหมดเลย สู้ไม่ได้
นี่คือคำพิพากษาของข้า
<laughs> ใหญ่ที่สุดในยุคโอ้โห อิ่มอิ่มโอ้โห
ชัยชนะ
สเกล363อ่ะไอ Onslaught 2ตัว ใหญ่ที่สุดในยุค สเกลตัวใหญ่มากๆสเกลบอกอยากใหญ่มากๆ อันนี้บอทนะครับอันนี้บอท อันนี้บอท ทุกคนรู้แต่ฝั่งตรงข้ามไม่รู้ครับ มาสนุกแบบนี้แหละ เฮ้ย เล่น wave ได้เล่น wave ได้ก็บ้าแล้ว <laughs> ต้องเปลี่ยนเลย ซูเน
Snap
ฟ
คู่ต่อสู้สนับ
โอ้ว้าว wave เหรอ wave wave ได้ wave กับ นี่ เขาคิดว่าเรามี enchant เฮลคลาว wave กับเป็ด มิทีก อะไรอะ เซราอัดเค เล่นกลางดีกว่าเนาะ บึม
เตรียมใจไว้ให้ดี
จัว เด็กบอทแปลกมากอันนี้เด็กบอทครับบอทจริง น่าจะเป็นไอ้นี่มั้ง เฮ้ยผมไม่มีไอรอนแมนเหรอ ไอรอนแมนอยู่ใบสุดท้าย ผมมิดชีกแล้วกันกลัวกลัวบางอย่างกลัวเกิดสิ่งบางอย่างเลวร้าย โอเค กิน8สบายสบาย
ฉันคือ Iron Man ข้าสนใจปริศนา
ปริศนา ลืมไปเทิร์น6ใช่ บอด กินบอด8
ชัยชนะ
โอ้โห กิน8 2รอบแล้วนะ อันนี้อะไรอันนี้คน ว้า มือนี่มันอะไรวะเนี่ย โอเค Expansion เหรอ ไม่ชอบบาร์ อาจจะต้องเปลี่ยนบาร์ปะ โอเคขวาโอเคมากเปลี่ยนซ้าย ไหนเม อาจปีเอนชานได้เวลาโดน8แล้ว จริงเหรอจะโดน8จริงเหรอ อะไรอะ แพทดีออด ผมเป็นอะไรวะเอเจนต์ กูอยากจั่วเว้ย เทิร์น4เหรอ ไอรอนแมนไอรอนแมนน่าจะดีกว่าหรือเปล่าวะ ไอรอนแมนขวา พี่ชายไนท์แมร์2 รอบ
ฉันคือ Iron Man
เขาอุดขวาว่ะ เขาอุดขวาแสดงว่าผมมีโอกาสชนะสูงอะดิ โอ้โห
โอ้ snap
ใช่ไหม ผมขวาสบายสบาย ยกเว้นเขาเปลี่ยนซ้ายผมได้อะ ถ้าเขาเปลี่ยนซ้ายผมได้ผมจบ ลิซ่า Howard the Duck
เตรียมใจไว้ให้ดี
หรือว่า ไหนแม่ กระจายความเสี่ยงครับไป เราไปกระจายความเสี่ยงได้อันนี้จูบิลลี่ดึง wave ลงมาได้อีก
คู่ต่อสู้สนับ
เขามีอะไรอ่ะ เขามีอะไร เขามีอะไรอะไรอดไม่อะไรอดก็ไม่ได้ต่อให้มี enchant ผมก็ใหญ่ ใช่ไหม ใช
ข้า
่
ใจปริศนา
ผมจะโดนอะไรได้อะ Iron Lad ดึง wave ลงมาอีกต่างหากเอ้ยดึงจูบิลลี่
หวัดดี เจ้าเข้าใจภาษาที่ข้าพูดไหม
ข้าไม่เข้าใจอะดิ ข้าไม่เข้าจอไอใจเข้าใจไหม
ชัยชนะ
อันนี้คนแล้วปะ โอเคเด็กทำลาย คอมเพิร์ตเดดัก curve สวยอันเนี้ย เซล่า กลางไม่ดีรอบนี้ไม่ต้อง snap แล้ว ลาวันน่าซูเปอร์สเกล ปล่อยเลย มีทีก อีก2คิวก็เหมือน นักส่งดาวใน ROV ครับยากพอกันเลย
การบัลลังก์
ปาดโอ้ เมื่อกี้ใบอะไรนะ อ๋อเมื่อกี้มิดทีก ไม่เถียง เฮียแหลด แหลด แหลดจ๋า ไอออนแมนเถอะ ไอออนแมนประตูการสามหน้าก็ได้อะ ออนสลอดอะไรก็ได้อะตอนเนี้ย หรือว่าจูบิลลี่ดึงจูบิลลี่แล้วก็ ดึง wave ลงมา มันจะเป็นไปได้ไหม มันจะเวอร์ไปไหม ได้เวลากระชา เฮียแม่งเป็น wave ว่ะ ยากและอันเนี้ย โนมามู เป็น wave อะยาก เดอะฟูด ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะต้องค่อยๆใจเย็นๆเล่น ต้องเป็นอย่างนี้ น่า Turn 6ต้องเป็นอะไรอะเซล่า มิทีกบวก wave อะ แค่ไหวปะวะ อ๋อ turn หน้าจวดจูบิลลี่ได้มีโอกาสอยู่นี่หว่า ถูกปะ เชิญ ใช่ turn หน้าถ้าจั่วจูบิลลี่ได้ และดึงใครวะ ดึงใครเดีย เนี่ยดึงใคร ดึงออนสลอดอะ ไอเฮียติดลบเลย มีอาการสามหน้า ไอรอนแมนไอรอนแมน เขาจะทำลายเพิ่มปะ เฮียไปสุดท้ายเสือกเป็นไอรอนแมน ไม่น่าปะ ยากว่ะ ทำลายทีเถอะ
เรา คือ เวนอม พูดมาพอแล้วเพื่อน
โอ้โหชนะ ชนะ ชนะ
เตรียมใจไว้ให้ดี
อย่างเงี้ยชนะ
ชัยชนะ
จิตใจมันอยากต่อยอะดิ จิตใจมันพุงซ่าน ในที่สุด <laughs> โอเคสรุปวันนี้นะครับ สรุปแล้วนะครับว่าวันนี้ขึ้น100ด้วยเด็กในทุนนะครับผม ก็ขอบคุณนายทุนมากๆครับแล้วก็ วันพุธการ์ดใหม่เข้านะครับทุกคน เดี๋ยวจะมารีวิวการ์ดใหม่กันวันพุธนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ <laughs> บ๊ายบายครับ เล่น Snap ให้สนุกครับทุกคนแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย